กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกัน ครับเช้านี้เช้าของวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันพฤหัสที่ยี่สิบสี่เดือนตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าก็ถือว่าเดินทางไกลเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้ว นะครับสำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็ รอคอยนะครับ อ่าสายเสียงดวงสาย ลุ่นโชคชะตานะครับคนเฮาครับเกิดมากะธรรมดา นะครับมักไผชอบมั่นบ่ว่ากันนะครับ อ่าเรื่องของตัวเลขแนวทาง แต่ละสำนักต่างๆนะครับที่แอดวิไลได้นำมาเสนอ ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเอาครับมาในเช้านี้นะครับคือเก่าเหมือนเดิมตอนนี้แอดวิไลกะยังอยู่ที่บ้านสวนอยู่ อ่ายังบ่กลับเข้าหมู่บ้านนะครับล่อหยอดนำกด อ่าล่อหยอดยางอยู่นะครับตอนนี้กะ ช่วงล่อ นะครับบ่ปล่อยเวลาให้ว่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อาจจะเอาแนวทางตัวเลขครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เป็นแนวทางตัวเลขนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ เป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับคุณพ่อ นะครับส่งชุดบนอย่างเดียวมาให้นะครับอาจจะได้กะตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันบอนะครับ อ่าเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับอ่า ที่แอดวิไลจะขอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือ ขอยอดไลค์ยอดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกคอมเมนต์ อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณ อ่าที่คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจทางแอดวิไลนำ แล้วก็ทุกกำลังแรงใจที่คุณพ่อคุณแม่แชร์ออกไปนะครับ ยอดไลค์ยอดแชร์ จะเป็นกำลังแรงใจให้เจ้าของตัวเลขแนวทางทุกๆสำนักพร้อมนะครับ อ่าในเมื่อเพิ่น นะครับวางตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แล้ว เพิ่นกับเบิ่งคือกันนะครับว่าเออมี เอฟ ซี ให้ความสนใจบ่นะครับเอาจังใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆพูดคุยกันนะครับ เป็นแนวทางนะครับเฮาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้ อ่ะบ่เป็นหยังนะครับ เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับทางเอ็ดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้าไปติดตามตัวเลขแนวทาง อของคุณพ่อเซียนศรีเทพชุดบนอย่างเดียว ครับไม่เกี่ยวกับล่าง หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ อ่านี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านสวน นะครับ อ่าแม่บ้านบ่รู้เพิ่นเฮ็ดหยังกุกกุกกักกักนะครับ ตื่นขึ้นมา อืม โอ้ตัดฟืน อ่า ตัดฟืนงาอย่างนะครับ เอาไปไว้ต้มหน่อไม้
มีเขาแล้ว
นะครับนี่คือชีวิตแบบบ้านๆแบบพื้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ช้างเข่า ภาษาอีสานเอิ้นว่าเล่า นะครับ เอามาไว้บ้านสวนนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ อ่าในหมู่บ้านนะครับ ก็เลยเอาออกมา เพราะว่าฟืนไฟ อ่ากะ ถือว่าครบสมบูรณ์แล้วครับน้ำเจาะน้ำประปา นะครับ ก็เลยมาอยู่บ้านสวนครับชีวิตแบบบ้านๆแบบพื้นๆนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่า ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกา อ่าตอนนี้ แอดวิไลเขียนหัวข้อไว้แล้ว แนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพ นะครับ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง อาศัยเวลาบ่โดนนะครับ ถือว่าแนวทางบ่หลายคูนะครับ อ่ารวมทั้งเบิดมีหกคูแต่ว่าคุณพ่อเน้นเม็ดเดียวนะครับ เอฟ ซี เน้นเม็ดเดียว อ่าตัวเลขแนวทางจะถูกใจบ่ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจัดสถานที่ก่อน ครับย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ บนอย่างเดียวปรับมุมกล้องใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับ คงจะพ่อได้แล้วนะครับอ่ะเขียนตามเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่วิ่งนะครับ วันนี้บนอย่างเดียว คุณพ่อวิ่งมาที่ ศูนย์กับห้านะครับ ศูนย์กับห้า จับคู่ครับ ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง ศูนย์สี่ ห้าสี่ ศูนย์ ห้า คู่สุดท้ายครับ ห้าห้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับ เอฟ ซี คู่สุดท้าย อ่าห้า ห้าอ่ะแค่นี้นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับอ่ะ คุณพ่อเน้นย้ำให้เลยเด้อครับ เอฟ ซี อ่าไม่รีรอนะครับ อ่าไม่รีรอ คุณพ่อเน้นย้ำให้เลย อ่ะแคปหน้าจอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าวิ่ง เป็นบนอย่างเดียวครับเบิ่งให้ดีศูนย์กับห้า อ่าเลขวิ่งนะครับคุณพ่อวงกลมไปที่ห้าเม็ดเดียว ห้าเม็ดเดียวเลยนะครับ อ่าแนวทางสุดจับคู่ครับมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า ในหกชุดนี้ คุณพ่อเซียนศรีเทพวงกลมให้แค่เม็ดเดียว อ่าตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจบอ ตัวที่คุณพ่อวงกลมนะครับ อ่า คุณพ่อวงกลมไปที่ครับ คือ ห้า สี่ครับ คุณพ่อวงกลมไปที่ห้าสี่แล้วที่เหลือนะครับจะเหลือห้าหนึ่ง ห้าห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะคุณพ่อบ่ได้ตัดถิ่มเด้อครับ เอฟ ซี มักชอบก็สามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม อ่าจอมยุทธต้องมีการฟันกับวีนะครับต้องมีการเน้นย้ำโค้งสุดท้าย นะครับถือว่าคุณพ่อเน้นย้ำมาแล้วนะครับ บนอย่างเดียว เลขวิ่งวงกลมฟันไปที่ห้าเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็สุดสองตัวครับห้าสี่ตรงๆอ่ะ มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกัน อ่าช่วงเช้านะครับก่อนจะกลับเข้าหมู่บ้านนะครับ อ่ารอหยอดน้ำกรดน้ำส้ม นะครับก็เลยเอาตัวเลขมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับอ่าตัวเลขแนวทางครับทวนให้ฟังเป็นที่เรียบร้อย อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปขอเวลาไปหยอดน้ำกรดจักชั่วโมงกว่าๆคงเสร็จนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ เอาตัวเลขแนวทางสำนักต่อไปครับมา ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามเดี๋ยวจะเจอกันอยู่บ้านสวนหรือจะเจออยู่ในหมู่บ้าน คลิปหน้า เจอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ